บทที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ คำพูดของเก๋อฝูไห่ทำให้เฉินผิงเข้าใจอะไรบางอย่าง ไม่น่าแปลกใจที่เมื่อคืนเก๋อเจียหยีแอบเข้ามาในห้องของเขาในตอนดึกที่แท้ก็มีการจัดฉากไว้ล่วงหน้าแล้ว เฉินผิงจะไปที่ดินแดนบรรพบุรุษของตระกูลเก๋อได้ก็ต่อเมื่อเขาเป็นคนในตระกูลเก๋อเท่านั้น ถ้าเขาอยู่กินกับเก๋อเจียหยีเขาก็จะกลายเป็นคนของตระกูลเก๋อการพาเขาไปยังดินแดนบรรพบุรุษของตระกูลเก๋อก็สมเหตุสมผล เพียงแต่เก๋อฝูไห่ไม่รู้ว่าความจริงแล้วเมื่อคืนเฉินผิงกับเก๋อเจียหยีไม่ได้ทำอะไรกันเลย เก๋อเจียหยีเองก็ไม่ได้ใช้เรื่องดินแดนบรรพบุรุษมาข่มขู่เฉินผิง ดูเหมือนว่าเธอต้องการใช้ความพยายามของตัวเองเพื่อทำให้เฉินผิงหลงรักเธอ เจ้าบ้านเกิดถ้าอย่างนั้นเราออกเดินทางกันเลยนะครับ ผมรอไม่ไหวแล้ว เฉินผิงเร่งเร้าเก๋อฝูไห่ เขากลัวว่าถ้าเก๋อฝูไห่รู้ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรกับเก๋อเจียหยีอาจจะเปลี่ยนใจไม่พาเขาไป นี่ ในเมื่อคุณร้อนใจนักเราก็ไปกันเลย เก๋อฝูไห่พูดจบก็โบกมือเบาๆทันใดนั้นก็มีแสงสว่างห่อหุ้มคนทั้งสองไว้ เฉินผิงรู้ว่านี่คือทักษะเวทมิติ ซึ่งเก๋อฝูไห่เชี่ยวชาญในวิชานี้เป็นอย่างมาก แสงว่าผ่านไปเฉินผิงหลับตาแน่นเมื่อเขาลืมตาขึ้นก็พบว่าตัวเองมาถึงชานเมืองแล้ว นี่ ที่นี่คือแดนลับหรือครับ ไม่เห็นจะแตกต่างจากโลกทางโลกเลย เฉินผิงมองดูรอบๆด้วยความสงสัยและประหลาดใจ เก๋อฝูไห่เห็นท่าทางของเฉินผิงก็หัวเราะ เรายังไม่ได้เข้าไปในแดนลับหรอกครับ ทักษะเวทมิติสามารถใช้ได้เฉพาะในมิติเดียวกันเท่านั้น แดนลับและโลกทางโลกไม่ได้อยู่ในมิติเดียวกัน วิชานี้จะสามารถพาคนเข้าไปในแดนลับได้โดยตรงได้อย่างไรกัน เฉินผิงได้ยินดังนั้นก็รู้สึกอับอายทันที เฉินผิงเดินตามเก๋อฝูไห่ไปอีกระยะหนึ่งจนกระทั่งถึงตีนเขาแห่งหนึ่ง เก๋อฝูไห่หยิบวัตถุที่มีรูปทรงป่ากั้วยันแปดทิศออกมาจากนั้นก็ร่ายพลังเวท ในไม่ช้าแสงสว่างก็ส่องประกายในความว่างเปล่า จากนั้นประตูบานหนึ่งก็ค่อยๆเปิดออก ประตูนี้ราวกับประตูสวรรค์เฉินผิงมองไปก็ไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่ข้างในได้อย่างชัดเจน นี่คือประตูดับ ประตูไฟ แดนลับทั้งแปดนั้นถูกสร้างขึ้นโดยใช้ป่ากั้วเป็นพื้นฐาน แดนลับของตระกูลเกิดของเราอยู่ที่ตำแหน่งหลี ลี่ และหลีหมายถึงไฟ เราจึงเรียกที่นี่ว่าประตูดับ ส่วนที่อื่นๆก็มีประตูสวรรค์ เทียนเมน ประตูโลก เดอเมน ประตูอัศนี เลเมน ประตูวายุ เฟงเมน ประตูวารี ชุยเมน ประตูภูผา ซานเมน และประตูบึง เซเมน แดนลับที่คฤหาสน์จื่อเซียวตั้งอยู่ คือตำแหน่งเจิ้น เจิ้น ซึ่งก็คือประตูอัศนี เก๋อฝูไห่อธิบายให้เฉินผิงฟังและเฉินผิงก็เข้าใจในที่สุด เจ้าบ้านเกิดแล้วในแดนลับแต่ละแห่งมีสำนักหรือตระกูลอยู่กี่แห่งครับ มีการจำกัดจำนวนไหม เฉินผิงต้องการทราบว่าแดนลับนี้ใหญ่แค่ไหนและมีสำนักหรือตระกูลที่ซ่อนตัวอยู่กี่แห่ง แต่เก๋อฝูไห่กลับส่ายหน้า เรื่องนั้นผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ ว่าตอนนั้นมีสำนักและตระกูลรอดชีวิตมาได้กี่แห่ง ผมไม่ได้ทำการสำรวจไว้ และก็อยู่นอกเหนือความรู้ของผมแล้ว เฉินผิงเดินตามเก๋อฝูไห่เข้าไปในประตูแสงนั้น หลังจากที่ทั้งสองคนเข้าไปแล้ว ประตูแสงก็หายไปในทันที สิ่งที่ปรากฏต่อหน้าเฉินผิงคือภาพอีกแบบหนึ่ง เห็นเพียงทะเลทรายที่รกร้างว่างเปล่ามีแต่หินกรวดเต็มไปหมดมองไปทางไหนก็ไม่เห็นอะไรเลย คราวนี้เฉินผิงถึงกับตะลึงไปชั่วขณะมองเก๋อฝูไห่ด้วยความสงสัยเต็มใบหน้า เจ้าบ้านเกิดที่ ที่นี่คือแดนลับหรือครับ ในความเข้าใจของเฉินผิงแดนลับควรจะเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้เขียวขจี มีสัตว์ป่านานาชนิดสภาพแวดล้อมดีมาก ทำไมถึงได้กันดารขนาดนี้ เก๋ฝูไห่เห็นท่าทางของเฉินผิงก็ยิ้ม เป็นยังไงครับ ไม่เหมือนแดนลับที่คุณจินตนาการไว้ใช่ไหม ไม่เหมือนเลยครับ เฉินผิงส่ายหน้า ฮ่าฮ่าฮ่าแดนลับไม่ได้เป็นเหมือนที่คุณคิดไปซะทั้งหมดหรอกครับ แดนลับแต่ละแห่งก็มีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันไป ส่วนประตูอัศนีที่คฤหาสน์จื่อเซียวตั้งอยู่นั้น เต็มไปด้วยหิมะขาวโพลน มีหิมะตกตลอดทั้งปีเลยนะครับ เก๋อฝูไห่หัวเราะเสียงดัง เฉินผิงมีสีหน้ากระอักกระอ่วนใจ ตนเองเป็นถึงผู้บำเพ็ญเซียน แต่กลับไม่รู้อะไรเกี่ยวกับโลกของผู้บำเพ็ญเซียนเลย ถึงได้เกิดเรื่องตลกมากมายเช่นนี้ คุณจะค่อยๆเข้าใจเองครับ ต่อไปพวกเราก็เป็นคนในครอบครัวเดียวกันแล้ว ผมจะพาคุณมาเที่ยวแดนลับบ่อยๆ เก๋อฝูไห่มองเฉินผิงด้วยรอยยิ้มที่มีความหมาย แล้วโบกมือแสงสว่าง ก็ห่อหุ้มคนทั้งสองไว้ คนทั้งสองปรากฏตัวขึ้นในเมืองที่คึกคักทันที เห็นพ่อค้าแม่ค้าตั้งแผงขายของอยู่เต็มเมือง ไม่ต่างจากโลกทางโลกเลย ไปกันเถอะ เก๋อฝูไห่พาเฉินผิงเดินผ่านถนนสายหนึ่ง แล้วหยุดลงที่ลานบ้านแห่งหนึ่ง เฉินผิงมองดูที่ลานบ้านนั้นแล้วถามอย่างไม่เชื่อ เจ้าบ้านเกิดดินแดนบรรพบุรุษของตระกูลเกิดที่คุณพูดถึง คงไม่ใช่ที่นี่ใช่ไหมครับ เก๋อฝูไห่พยักหน้า ถูกต้องครับ ที่นี่แหละ เฉินผิงไม่รู้จะพูดอะไรดี เพราะลานบ้านแห่งนี้ดูไม่ดีเลย มองยังไงก็ไม่เหมือนดินแดนบรรพบุรุษของตระกูลใหญ่ กระทั่งเทียบกับลานบ้านของเก๋อฝูไห่ที่เมืองหลวงก็ยังไม่ได้เลย เก๋อฝูไห่รู้ว่าเฉินผิงคิดอะไรอยู่ แต่ก็ไม่พูดอะไรเพียงแต่ยิ้มเล็กน้อยจากนั้นก็พาเฉินผิงเดินเข้าไป แต่ทันทีที่เฉินผิงก้าวเข้าประตูใหญ่ พลังชี่อันมหาศาลก็พุ่งเข้าใส่ทันที ตามมาด้วยคฤหาสน์ที่สง่างามและยิ่งใหญ่อลังการปรากฏอยู่เบื้องหน้า ที่ทางเข้าคฤหาสน์มีผู้คุ้มกันสองคนยืนตรงอยู่ และแผ่พลังยุทธขั้นสูงออกมายามสองคนเป็นถึงมหายุทธ เฉินผิงแทบจะตกตะลึง เฉินผิงมองเก๋อฝูไห่อย่างไม่เชื่อสายตา ต้องรู้ว่าตอนนี้เก๋อฝูไห่ก็อยู่ในระดับมหายุทธเท่านั้น ดูแล้วก็อยู่ในระดับเดียวกับยามที่หน้าประตู นี่คือดินแดนบรรพบุรุษของตระกูลเก๋อของเราครับ เก๋อฝูไห่ยิ้ม เจ้าบ้านเก๋อแล้ว แล้วท่านมีตำแหน่งอะไรในดินแดนบรรพบุรุษของตระกูลเก๋อครับ เฉินผิงถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น เก๋อฝูไห่ยิ้ม จางๆ ในดินแดนบรรพบุรุษของตระกูลเก๋อ ผมก็เป็นแค่คนรับใช้ที่คอยวิ่งวุ่นเท่านั้นแหละครับ สายตรงของตระกูลเก๋อจริงๆ ใครเขาจะไปอยู่ในโลกทางโลกกันล่ะครับ บทที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า ขณะที่เก๋อฝูไห่พูดสีหน้าก็เต็มไปด้วยความรู้สึกจนใจ เพราะสำหรับผู้บำเพ็ญเซียนแล้ว การพัฒนาความแข็งแกร่งเป็นเป้าหมายหลัก การไปยังโลกทางโลกก็เท่ากับเป็นการจำกัดการพัฒนาความแข็งแกร่งของตนเอง แล้วตระกูลในแดนลับอื่นๆ ก็มีตัวแทนในโลกทางโลกด้วยหรือเปล่าครับ ผมไม่เคยเจอเลยนี่นา เฉินผิงรู้สึกแปลกใจนานขนาดนี้ เขาเจอแค่เกฝูไห่ซึ่งเป็นตัวแทนของตระกูลเกิดในโลกทางโลกเท่านั้น น่าจะมีนะครับ เรื่องแบบนี้เป็นความลับ ผมก็ไม่แน่ใจนักหรอกครับ รีบเข้าไปข้างในกันเถอะครับ ผู้เฒ่าตระกูลคงจะรอนานแล้ว เก๋อฝูไห่พาเฉินผิงเดินเข้าไปยังส่วนลึกของดินแดนบรรพบุรุษ ตอนผ่านยามรักษาการเก๋ฝูไห่ได้แสดงป้ายประจำตัวของตนเอง จึงได้รับอนุญาตให้ผ่านไปได้ ดูเหมือนว่าสถานะของเก๋ฝูไห่ในดินแดนบรรพบุรุษของตระกูลเก๋อจะไม่สูงจริงๆ หลังจากเดินผ่านลานบ้านหลายแห่ง เก๋อฝูไห่ก็พาเฉินผิงมาหยุดที่อาคารสามชั้นแห่งหนึ่ง ศิษย์เก๋อฝูไห่ขอเข้าพบผู้เฒ่าตระกูล เก๋อฝูไห่ตะโกนเสียงดังที่หน้าประตู ในขณะนั้นชายวัยกลางคนคนหนึ่งก็เดินออกมาจากด้านใน ใบหน้าเต็มไปด้วยหนวดเคราและมีออร่าแห่งความดุดัน เขากวาดตามองเก๋อฝูไห่และเฉินผิงจากนั้นก็โบกมือเบาๆ พลังจิตสายหนึ่งก็ห่อหุ้มคนทั้งสองไว้ทันที เก๋อฝูไห่ไม่มีสีหน้าใดๆ แต่เฉินผิงกลับตกใจสีทอง สว่างวาบขึ้นรอบตัวทันทีเพื่อต้านทานพลังจิตสายนี้ เพราะเฉินผิงพบว่าพลังนี้กำลังจะผนึกพลังฝึกฝนของเขา เฉินผิงจะยอมให้คนอื่นผนึกพลังของตัวเองโดยไม่มีเหตุผลได้อย่างไร แสงสีทองบนตัวเฉินผิงส่องประกายอย่างต่อเนื่อง พลังมังกรในร่างกายต้านทานพลังงานนั้นอย่างสุดกำลัง ไม่ยอมให้มันแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายได้ ชายร่างใหญ่หนวดเคราเห็นดังนั้น ก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย คุณเฉินผิงอย่าต้านทานครับ นี่เป็นขั้นตอนที่จำเป็นสำหรับการเข้าพบผู้เฒ่าตระกูล ทุกคนต้องถูกผนึกพลังฝึกฝนครับ เก๋ฝูไห่เห็นดังนั้นก็รีบอธิบายกับเฉินผิงก่อนจะก้าวเข้าประตูไป เฉินผิงเห็นดังนั้นก็ทำได้เพียงเก็บพลังมังกรในร่างกายคืนไป ในพริบตาตันเถียนของเฉินผิงก็เข้าสู่สถานะถูกผนึกกลายเป็นคนธรรมดาไปแล้ว เข้าไปได้ ชายร่างใหญ่หนวดเครากล่าว ขอบคุณท่านผู้อาวุโสสาม เก๋อฝูไห่แสดงความเคารพต่อชายร่างใหญ่หนวดเคราด้วยความนอบน้อม จากนั้นก็พาเฉินผิงเดินเข้าไปข้างใน ทันทีที่เข้าไปในอาคารเฉินผิงก็ได้กลิ่นหอมจางๆเฉินผิงสูดดมอย่างแรงแล้วก็ขมวดคิ้ว ในฐานะที่เป็นนักปรุงยาเฉินผิงคุ้นเคยกับสิ่งนี้เป็นอย่างดี กลิ่นหอมนี้มาจากต้นไม้ชนิดหนึ่ง เมื่อเผาต้นไม้นี้แล้วก็จะปล่อยกลิ่นหอมจางๆออกมา แต่กลิ่นหอมนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อฟอกอากาศ แต่มีไว้เพื่อการรักษาสภาพศพศพบางศพที่ถูกอบด้วยควันของสิ่งนี้แล้ว จะสามารถคงสภาพไว้ได้ เฉินผิงไม่เข้าใจเลยว่าทำไมสถานที่ที่ผู้เฒ่าตระกูลเก่ออาศัยอยู่ถึงใช้สิ่งนี้เป็นเครื่องหอมได้ แต่ยังไม่ทันที่เฉินผิงจะคิดได้ เก่อฝูไห่ก็คุกเข่าลงทันที ศิษย์ขอคารวะผู้เฒ่าตระกูลได้นำคนมาแล้ว เก่อฝูไห่ก้มศีรษะลงคำนับอย่างแรงแล้วกล่าวเสียงดัง เฉินผิงจึงมองอย่างตั้งใจพบว่าบนที่นั่งสูงสุดมีชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่หนวดเคราและคิ้วสีขาวของชายชราเกือบจะปกคลุมใบหน้าทั้งหมด ดูเหมือนว่าชายชราจะมีอายุมากแล้วผิวหนังทั่วร่างกายเหี่ยวย่นนั่งอยู่บนเก้าอี้ราวกับว่าจะสิ้นใจได้ทุกเมื่อ ชายชราไม่ขยับเลยมีเพียงดวงตาสองข้างที่ยังส่องประกายหากไม่มองดวงตาคู่นั้นก็คงคิดว่าเป็นศพไปแล้ว เฉินผิงมองดูผู้เฒ่าตระกูลเกิดด้วยความตะลึงจึงไม่ได้คารวะ คุณเฉินผิงรีบทำความเคารพสิครับ เก๋อฝูไห่มองเฉินผิงแล้วกล่าวอย่างร้อนรนตอนนี้คุณก็ถือว่าเป็นคนของตระกูลเก๋อแล้วการเข้าพบผู้เฒ่าตระกูลโดยไม่ทำความเคารพถือเป็นความผิดฐานกบฏนะครับ แต่เฉินผิงไม่ได้คุกเข่าลงเพราะเขาไม่ใช่คนของตระกูลเก๋อและไม่มีนิสัยที่จะคุกเข่าให้ใคร ผู้เฒ่าตระกูลสวัสดีครับ เฉินผิงเพียงแค่ประสานหมัดคำนับเท่านั้น คราวนี้เหงื่อเย็นก็ไหลซึมออกมาจากหน้าผากของเก๋อฝูไห่เขาเกรงว่าผู้เฒ่าตระกูลจะโกรธ แต่ไม่คาดคิดผู้เฒ่าตระกูลกลับไม่โกรธเลยแต่พูดเบาๆว่าพวกเจ้า นั่งลงเถอะ เก๋อฝูไห่ตกตะลึงทันทีเพราะเขาไม่เคยนั่งต่อหน้าผู้เฒ่าตระกูลเลยได้แต่คุกเข่ามาตลอด ทำไมวันนี้ที่พาเฉินผิงมาผู้เฒ่าตระกูลถึงได้สุภาพขนาดนี้ แถมยังอนุญาตให้พวกเขานั่งลงอีก เฉินผิงไม่ได้เกรงใจเดินไปนั่งลงบนเก้าอี้ข้างๆ แต่เก๋อฝูไห่ไม่กล้ายังคงคุกเข่าอยู่บนพื้น เอาชามา ผู้เฒ่าตระกูลสั่งการ ในขณะนั้นผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดยาวสีขาว ก็เดินออกมาจากห้องข้างๆใบหน้าของผู้หญิงคนนี้ เรียกได้ว่าสวยสะกดใจ ราวกับนางฟ้าบนสวรรค์ แต่ใบหน้าซีดขาวมาก ไม่มีพลังปราณใดๆ ราวกับซากศพที่เดินได้ ผู้หญิงคนนั้นก้าวเดินอย่างช้าๆเดินมาถึงหน้าเฉินผิงก้มตัวลงเล็กน้อยแล้ววางชาลงตรงหน้าเฉินผิง เฉินผิงมองดูใบหน้าของผู้หญิงคนนั้น ก็ตกอยู่ในความสงสัยอย่างมาก เพราะเขาไม่รู้สึกถึงกลิ่นอายของสิ่งมีชีวิตจากผู้หญิงคนนี้เลยแม้แต่น้อย หรือว่าผู้หญิงคนนี้จะเป็นศพหุ่นเชิด เฉินผิงคิดในใจขนหัวเริ่มลุกสู้ ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงดินแดนบรรพบุรุษของตระกูลเกิดแห่งนี้ก็คงไม่ใช่สถานที่ที่ดีนักแล้ว ในขณะที่ผู้หญิงคนนั้นหันหลังกลับ เฉินผิงก็แซงทำเป็นไม่ตั้งใจแตะที่มือของผู้หญิงคนนั้น สัมผัสที่ได้รับคือความเย็นเยือก ไม่มีอุณหภูมิใดๆเลย เฉินผิงมั่นใจได้เลยว่าผู้หญิงคนนี้คือศพ คราวนี้การหายใจของเฉินผิงก็เริ่มถี่ขึ้น ตอนนี้ความแข็งแกร่งของเขาถูกผนึกไว้ ทำให้เขากลายเป็นเหมือนปลาที่รอการเชือด ไม่มีแม้แต่ความสามารถที่จะต่อต้านเลย เฉินผิงค่อยๆยกชาขึ้นมามือสั่นเล็กน้อย เขาไม่เคยประหม่าขนาดนี้มาก่อนเลย บทที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก เฉินผิงมองดูชาที่อยู่ตรงหน้าและไม่กล้าที่จะดื่มเข้าไปนาน เขาไม่รู้ว่าในถ้วยชานี้มีอะไรอยู่บ้าง เชิญดื่มชา ผู้เฒ่าตระกูลเอ่ยขึ้นในเวลานี้ น้ำเสียงมีความสุภาพเล็กน้อย ซึ่งทำให้เก๋อฝูไห่ที่คุกเข่าอยู่ตกใจอย่างมาก เขาไม่เคยได้ยินผู้เฒ่าตระกูลพูดจาสุภาพกับใครมาก่อนเลย เฉินผิงทำอะไรไม่ได้นอกจากยกชาขึ้นมาจิบหนึ่งอึก ตอนนี้เขาถูกผนึกพลังฝึกฝนไว้ไม่มีทางที่จะต่อต้านได้เลย ทำได้เพียงดูสถานการณ์ไปก่อน แต่ทันทีที่ชาหนึ่งอึกไหลลงท้อง กระแสความอบอุ่นก็ไหลเวียนไปทั่วร่างกาย ตามมาด้วยตันเถียนที่ถูกผนึกก็เปิดออกทันที พลังชีในร่างกายก็เดือดพล่าน เฉินผิงลองทดสอบดูเล็กน้อยก็พบว่าความแข็งแกร่งของเขาฟื้นคืนมาทั้งหมด การผนึกถูกคลายแล้ว เฉินผิงรู้สึกประหลาดใจอย่างมาก ชาเพียงอึกเดียวมีประสิทธิภาพมากขนาดนี้ได้อย่างไรกัน เขาจึงเงยหน้ามองผู้เฒ่าตระกูลอยากจะถามว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ในขณะที่เฉินผิงเงยหน้าขึ้น เขาก็พบว่าบนผนังด้านหลังผู้เฒ่าตระกูล มีภาพแกะสลักขนาดมหึมาปรากฏขึ้น และบนภาพแกะสลักนั้นมีรูปมังกรยักษ์แกะสลักอยู่ และรูปลักษณ์ของมังกรยักษ์นี้ก็เหมือนกับบนแหวนเทียนหลง หรือแหวนมังกรฟ้าของเฉินผิงทุกประการ เฉินผิงมองดูด้วยความประหลาดใจเต็มใบหน้า ทั้งตัวตกอยู่ในความสงสัยอย่างมาก ส่วนผู้เฒ่าตระกูลก็ได้ลอยตัวขึ้นมาแล้ว ร่างกายลงมายืนอยู่ตรงหน้าเฉินผิงอย่างมั่นคง ร่างที่แก่ชรานั้นกลับคุกเข่าลงต่อหน้าเฉินผิง ผู้ใต้บังคับบัญชาเกิดชางเซิงขอคารวะท่านเจ้านายวัง ผู้เฒ่าตระกูลเกิดกลับคุกเข่าอยู่ต่อหน้าเฉินผิง และเรียกด้วยความเคารพเต็มเปี่ยม การกระทำนี้ทำให้เกิดฝูไห่ที่อยู่ด้านข้างถึงกับตะลึงงันไปเลย ขากรรไกรแทบหลุด ต้องรู้ว่าเขาไม่เคยเห็นผู้เฒ่าตระกูลออกจากตำแหน่งนั้นเลย และไม่เคยเห็นผู้เฒ่าตระกูลคุกเข่าให้ใครด้วย ในดินแดนบรรพบุรุษของตระกูลเกิดผู้เฒ่าตระกูลก็คือฟ้าเป็นบุคคลที่ทุกคนต้องคุกเข่าให้ แล้วเคยคุกเข่าให้ผู้อื่นตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ตอนนี้ผู้เฒ่าตระกูลกลับคุกเข่าให้ชายหนุ่มอายุเพียง ยี่สิบ กว่าปีอย่างเฉินผิง แถมยังเรียกท่านเจ้านายวังอีกด้วย สิ่งนี้จะไม่ทำให้เกิดฝูไห่ตกตะลึงได้อย่างไร ส่วนเฉินผิงมองผู้เฒ่าตระกูลที่คุกเข่าอยู่ตรงหน้า มองภาพแกะสลักนั้นแล้วก็เหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่าง พวกท่านเป็นหนึ่งในสมาชิกของวังมังกรฟ้าด้วยหรือ เฉินผิงถามผู้เฒ่าตระกูลเก่อ เรียนท่านเจ้านายวังตระกูลเก่อของเราเป็นหนึ่งในสิบสามสาขาของวังมังกรฟ้า พวกข้าพเจ้ารอคอยการปรากฏตัวของท่านเจ้านายวังมานานถึงยี่สิบปีแล้ว ขณะที่ผู้เฒ่าตระกูลเก่อพูดเสียงก็สั่นเครือและตื่นเต้น เฉินผิงได้ยินดังนั้นก็เข้าใจในทันที แต่ในเวลานี้เฉินผิงกลับยิ่งปรารถนาที่จะรู้เรื่องราวของพ่อของเขามากขึ้น เขาไม่รู้ว่าพ่อของเขามีความสามารถขนาดไหน ขนาดตระกูลบำเพ็ญเซียนอย่างตระกูลเก่อยังเป็นเพียงหนึ่งในสาขาเท่านั้น เฉินผิงไม่รู้ว่าสาขาอื่นๆที่ยังไม่ปรากฏตัวใน สิบสาม สาขาจะสร้างความตื่นตะลึงให้กับเขาได้มากขนาดไหน แต่มีสิ่งหนึ่งที่เฉินผิงสังเกตเห็น นั่นคือลำดับการปรากฏตัวของสาขาต่างๆแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ และมักจะดำเนินไปตามเส้นทางของเขาเสมอ ราวกับว่าชีวิตของเฉินผิงถูกออกแบบไว้ล่วงหน้าแล้ว ลุกขึ้นมาคุยกันเถอะ เฉินผิงโบกมือให้เก๋อชางเซิงลุกขึ้นยืน เก๋อชางเซิงพยักหน้าจากนั้นก็ลุกขึ้นยืนและยืนอยู่ข้างเฉินผิงอย่างนอบน้อม เจ้าบ้านเก๋อท่านก็ลุกขึ้นเถอะ เฉินผิงพูดกับเก๋อฝูไห่ แต่เก๋อฝูไห่ส่ายหน้าไม่หยุด ไม่กล้าครับ ไม่กล้า เขาไม่กล้าลุกขึ้นเลย แม้แต่ผู้เฒ่าตระกูลยังยืนอยู่ข้างเฉินผิงอย่างนอบน้อม เขามีแต่หน้าที่คุกเข่าเท่านั้น ท่านเจ้านายวังให้เจ้าลุกขึ้น เจ้าก็ลุกขึ้นเถอะ เก๋อชางเซิงกล่าว เก๋อฝูไห่เห็นดังนั้นจึงค่อยๆลุกขึ้น แต่ก็ยังก้มตัวต่ำมาก แม้ว่าเก๋ฝูไห่จะไม่รู้เรื่องวังมังกรฟ้าไม่รู้เรื่องสาขาอะไรเลย แต่เขารู้แค่สิ่งเดียวนั่นคือ ผู้เฒ่าตระกูลเก๋อเชื่อฟังเฉินผิง และเฉินผิงก็คือผู้นำคนต่อไปของตระกูลเก๋อ